มายกขึ้นมาใบนี้ครับติดรับสองครับโอ้โหดูครับทุกคน มาดูในไม้ต่อไปครับ ลูกนี้ครับทางด้านของ ประกัดนักสู้ครับ โยนเป้าออกนอกสนามครับ ฝ่ายตรงข้ามสามารถจับเป้าวางในระยะที่ตัวเองอยากจะเล่นได้เลยครับ น้องอาร์ตครับจะขึ้นมาวางโซนตรงไหนครับ ลูกนี้ยกขึ้นมาครับ คุมโซนลูกแรกได้สวยเลยครับทางด้านน้องอาร์ตกับประกาศนักสู้ครับ
มันต้องเป็นอย่างนี้ ที่ภาพตีไม่โดน
ประกาศนักสู้ครับขึ้นมาคุมโซนใบแรกได้สวยเลยครับทางด้านคอซ้ายครับ จะส่งน้องสองครับขึ้นมาตีเลยครับ ตีโดนรับหนึ่งแต่ต้องติดนะทุกคน ใบนี้ครับคอซ้าย น้องสองลูกนี้เข้าวงมา ยกขึ้นมาแล้วตีโดนสะกิดยังไม่เปลี่ยนครับทุกคนขยายโซนออกไปครับ จะต้องให้ทางด้านน้องอ๋อมครับขึ้นมาวางโซนใหม่อีกหนึ่งลูกครับ น้องอ๋อมจะวางโซนอยู่ตรงไหนครับ ลูกนี้น้องอ๋อม ยกขึ้นมาใบนี้โอ้โหแล้วดูครับเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ครับ ด้านปากัดนักสู้ครับ จะส่งน้องแฮกครับเข้าวงไปตีเลยครับใบนี้ครับ ตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองครับ ลูกนี้น้องแฮกเข้าวงมาครับ น้องแฮกใบนี้ยกขึ้นมาแล้วตีโดนเต็มใบอีกหนึ่งลูกครับ โอ้โหดูครับทุกคน ยกขึ้นมาใบนี้ครับ เก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ครับ ทางด้านคอซ้ายครับไม่รอช้าส่งน้องอ๋อมขึ้นมาวางโซนอีกหนึ่งใบครับ ลูกนี้ยกขึ้นมาอีกหนึ่งลูกแล้วเปลี่ยนไปอีกหนึ่งใบครับทุกคนโอ้โหดูครับลูกวางครับ สนามนี่ยังแข็งนะครับผมบอกเลย แต่ดูน้องอ๋อมวางครับ เปิดมืออย่างสวยครับผมบอกเลยครับ ทางด้านประกัดนักสู้ไม่รอช้าครับส่งทางด้านน้องแฮกเข้ามาตีอีกหนึ่งใบครับ ไปโดนรับหนึ่งตีทิศรับสองครับลูกนี้น้องแฮกเข้าวงมา ยกขึ้นมาใบนี้ครับติดรับสองครับโอ้โหดูครับทุกคน ตั้งแต่ตีมายังไม่ผิดเลยครับ ยกขึ้นมาครับแล้วใส่คารับสองครับ โอ้โหดูครับลูกนี้ครับ น้องอ๋อมก็ไม่ได้ กลัวอะไรครับยกขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งลูกโอ้โหลูกนี้หลุดโซนออกไปครับ ในสนามเสียอยู่หนึ่งหรือเปล่าครับ เอาอย่างไงครับ เอาอย่างไงครับลูกนี้ครับ น้องสองครับ ขึ้นไปวางโซนอยู่ตรงไหนครับลูกนี้ครับ น้องสองยกขึ้นมาใบนี้ขึ้นมาเปลี่ยนอีกครับเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ครับ โอ้โหคู่นี้นี่ ทั้งขึ้นดีทั้งตีแม่นทั้งคู่ครับ ขอสายสู้ๆครับประกาศนักสู้สู้ๆครับใครเชียร์ใครรักใครครับกดไลค์กดหัวใจมาเป็นกำลังใจให้นักกีฬากันครับ ลูกนี้ทางด้านของน้องแฮกครับเข้าวงมาจะตีอีกหนึ่งใบครับตีโดนรับหนึ่งติดรับสองครับลูกนี้ครับ เป้าจะออกหรือเปล่ายกขึ้นมาใบนี้โอ้โหโดนเต็มใบอีกแล้วทุกคน เต็มเหล็กอีกแล้วครับ ยังไม่ผิดเลยครับทุกคน
สำหรับเยาวชนที่ตกรอบอันดับ5ถึงที่8ทั้งสองประเภทโจ้เปตองชาติไทยมอบให้ทีมละ200ประกาศเลย
ลูกนี้ครับยกขึ้นมาอีกหนึ่งใบครับ
5 ถึง 8ที่ตกรอบเยาวชนสองประเภทเลยทีมละ200โจ้มอบ
สำหรับเยาวชนครับ ตั้งแต่ อันดับ5ถึงอันดับที่8ครับที่ตกรอบไปครับ ทั้ง2ประเภทเลยนะครับทางด้านของ พี่โจ้เปตองชาติไทยครับได้มอบเงินให้ ทีมละ200 บาทครับ เพื่อเป็นการเป็นขวัญกำลังใจให้นักกีฬาด้วยครับต้องขอขอบคุณครับพี่โจ้เปตองชาติไทยด้วยครับ เอาลูกนี้ครับ ทางด้านน้องแฮกครับตีติดไปครับ ได้กี่คะแนนครับในสนามครับน่าจะ2หรือเปล่าครับ เอาครับ2คะแนนแล้วครับ น้องอาร์ตจะขึ้นมาวางลูกนี้เก็บแต้มที่3ครับ โอ้โห3คะแนนครับ สกอร์เลื่อนเป็น9ครับ ต่อ5ครับ